พี่กุ้งทำบุญละพอดีพอดีที่แม่ พี่กุ้งทำบุญละโทรศัพท์ไหนก็ได้ที่กินข้าวหมดด้วยเขาก็กินข้าวหมดแม่กินข้าวแค่คำเดียวเอง
ทอดหมูนะคะ พอทอดเสร็จแล้ว ขาวๆหน่อยต้องตักขึ้นมาให้คนนี้ก่อน แล้วก็ต้องทอดต่อให้คนนี้ เพราะคนนี้ถ้ากินตามคนนี้ก็จะบอกว่านิ่มไป ส่วนคนนี้ถ้ากินตามคนนู้นน่ะเคี้ยวไม่ไหวค่ะฟันมันแค่นี้
<laughs> เขินนะดีพูดไม่ออก
ดูทำ
เยอะของคนนี้เยอะ
แม่
ใครกินยากที่สุด
แม่
แล้วเออนะ
ง่าย
ปีอะ
ง่ายที่สุด
เมื่อกี้เกือบว่าละ
ผิด
ใครกินได้ เกือบว่าติดเงินแม่
ความจริงอะแม่กินง่ายเออนะกินยากปีอะกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่แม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 ่อย่างเดียวที่กินยาก
คลอดยากเลย ทำไมถึงโทษแต่แม่รักปีมากกว่า
เขาไม่รักแม่แล้วอยากให้แม่แก่
เอ้า
เออ
แล้วมากระแสะเขาทำไมอะ
เออนั่นเนี่ย
ไปกระแสะปีมั่งดิ
ไม่กระแซะมันนอนเลย
หัวมุดทำไมอะ
แก่
อุ้ยยังเหลืออีกชิ้นหนึ่ง